เราไปดูเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับหลังจากทุกช่วงข่าวของ
ค่ะ
PPTV ได้รายงานข่าวไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับวันนี้เราตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นสื่ออินโดนีเซียเองก็ออกมารายงานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราพร้อมยกเลิกประกาศเตือนสึนามิแล้ว สำนักสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐและหน่วยงานท้องถิ่นของอินโดนีเซียรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า ที่ความลึกใต้ทะเลเพียง สิบ กิโลเมตรนอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราห่างจากเมืองปาดังหลายร้อยกิโลเมตร สำนักงานเตือนภัยท้องถิ่นได้ประกาศเตือนภัยสึนามิในหลายพื้นที่ของเกาะสุมาตรานะครับพร้อมกับให้ประชาชนในพื้นที่ชายฝั่งอพยพชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยรวมถึงประเทศออสเตรเลียศรีลังกาและประเทศไทยของเรานะครับก็ออกประกาศเตือนภัยจากคลื่นสึนามิเช่นกันครับ โดยสำนักธรณีวิทยาสหรัฐนะครับระบุว่ามีโอกาสน้อยที่แผ่นดินไหวครั้งนี้จะทำให้เกิดความเสียหายหรือมีผู้เสียชีวิตโดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากจังหวัดภูเก็ตของประเทศไทย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรขณะเดียวกันสถานีโทรทัศน์ ที วี อาร์ ไอ ของอินโดนีเซียก็ระบุว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดเนื่องจากความมืดเป็นอุปสรรคในการตรวจสอบและการค้นหาครับ
ต่อมานะคะเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีค่ะทางการอินโดนีเซีย ออสเตรเลียและไทย รวมทั้งประเทศอื่นๆ ได้มีการประกาศยกเลิกเตือนภัยการเอ่อเฝ้าระวังคลื่นสึนามินะคะ หลังจากไม่พบความผิดปกติในระดับน้ำทะเล ส่วนประเทศไทยของเราเมื่อวานนี้เรื่องของการเฝ้าระวังที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สถานการณ์ทั่วไปยังปกติค่ะ ที่จังหวัดกระบี่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะ แต่ก็มีการเตือนให้เฝ้าระวังติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนที่จังหวัดพังงา ชาวบ้านน้ำเค็มที่พาครอบครัวอพยพไปยังอาคารหลบภัยสึนามิ เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าบ้านเรือนกันแล้วนะคะ
ที่พังงาที่บ้านน้ำเค็มนี่ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย ครอบครัวนะครับอพยพไปอยู่ที่วัดไปอยู่ที่อบต.นะครับและต้องย้อนกลับไปเพราะว่าฝั่งอันดามันของบ้านเราหลายจังหวัดเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมคุณผู้ชมคงจำได้
ค่ะ
ครั้งนั้น เก้าจุดหนึ่ง นะครับขนาดความรุนแรงที่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียเช่นกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นแสนๆคนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดอาเจและเมื่อวานนี้ก็มีรายงานนะครับว่าที่เมืองปาดังนะครับของอินโดนีเซียนายกรัฐมนตรีของอินโดนีเซียนายจุโดริโนก็พักอาศัยอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่นั่นเหมือนกันแต่ก็ไม่มีรายงานนะครับว่าได้รับผลกระทบอะไรนะครับ
ค่ะ ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ มาดู